สวัสดีครับ หลังจากคลิปก่อน ผมและช่องปาล์มสามบาทห้าบาท พูดถึงตำนานด้านดีของเชลซีอย่างดีเอ ดร็อกบากันไปแล้ว เขาเป็นฮีโร่ที่ช่วยหยุดสงครามกลางเมืองให้กับชาวไอวอรี่โคสต์ ทำให้ผมนึกถึงตำนานอีกคนหนึ่งขึ้นมาครับ แต่ว่าคนนี้อาจจะไม่ใช่ตำนานที่ด้านดีสักเท่าไหร่ เพราะเขาชื่อวินสตันโบกาเด้ ปราการหลังชาวดัช คือนักเตะที่แฟนสิงห์บลูตราหน้าว่าเป็นไอ้หน้าเงิน ที่อยู่โยงกินค่าเหนื่อยแพงระยับ โดยแทบไม่ได้ลงสนามช่วยทีมเลย ตำนานไอ้หน้าเงินนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร วันนี้ผมจะมาแฉให้ฟังกันครับ แต่ก่อนเริ่มคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งช่องปาล์มสามบาทเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ วงการฟุตบอลในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพัน ชื่อชั้นของวินสตันโบกาเด้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ไล่ตั้งแต่อยู่กับทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในชุดแชมป์ยุโรปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนย้ายมาร่วมทีมเอซีมิลานและบาร์เซโลนาตามลำดับ และช่วยให้บาร์ซ่าภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟันฮาวคว้าแชมป์ลาลีกาได้ สอง ปีติดต่อกัน ถ้านับจำนวนแชมป์ที่วินสตันโบกาเด้ทำได้กับทุกสโมสรในช่วงก่อนปี สองพัน สถิติของเขาถือว่าโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยครับเพราะเล่นกวาดแชมป์ลีกและแชมป์บอลถ้วยรายการเล็กรายการใหญ่รวมกันได้มากถึง สิบ สมัย ฟังดูแล้วทีมไหนที่ได้ปราการหลังคนนี้ไปร่วมทีม จะต้องคว้าแชมป์ได้สักรายการแน่ๆ และในยุคเชลซีปี สองพัน ก็คิดแบบนั้นแหละครับ ตอนนั้นผู้อำนวยการสโมสรเชลซีอย่างโคลินฮัตชิสันเลยจัดแจงเดินหน้าคว้าตัวโบกาเด้ในวัย สามสิบ ปี ที่เพิ่งหมดสัญญากับทีมบาร์เซโลนามาร่วมทีมด้วยสัญญายาวถึง สี่ ปี ฟันค่าเหนื่อยสูงถึง สี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งสำหรับสถานภาพทางการเงินของเชลซีในตอนนั้น ค่าเหนื่อยเกือบครึ่งแสนถือว่าโหดเอามากๆเลยครับ เพราะทีมมีหนี้สินอยู่เพียบเลย สภาพทีมก็งอนแง่น มีสิทธิ์ล้มละลายได้ทุกเมื่อ แล้วที่น่าแปลกก็คือการซื้อขายครั้งนี้ แหล่งข่าวหลายแห่งพูดตรงกันว่ากุนซืออย่างเจลูก้าเวียลลี่กลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือพอขับรถมาที่ทำงานที่สโมสรก็เห็นโบกาเด้ชูเสื้อแล้ว ส่วนกองหลังอย่างเอเมอร์สันโทมที่เพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อ แปด เดือนก่อน ก็ถูกปล่อยให้ซันเดอร์แลนด์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยเท่านี้ยังไม่พอ เพราะไม่กี่วันต่อมาเวียลลี่ก็โดนปลด และเชลซีก็แต่งตั้งคลาวดิโอ ราเนียรี่ขึ้นมาเป็นกุนซือคนใหม่ ราเนียรี่บอกกับโบกาเด้ว่าโบกาเด้ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเขา ให้เตรียมตัวย้ายออกไปได้เลย งงกันทั้งตัวนักเตะและสโมสรกันเลยสิครับคราวนี้ แต่แม้ว่าจะไม่อยู่ในแผนการทำทีม โบกาเด้ก็ได้ลงเล่นบ้างประปรายครับ เวลาที่ตัวหลักบาดเจ็บหรือติดโทษแบน โดยได้เล่นไปประมาณ เก้า นัด ก่อนที่จะถูกสโมสรลดระดับให้ลงไปซ้อมกับทีมสำรองและยึดเบอร์เสื้อคืน เพื่อเป็นการบีบให้เจ้าตัวรีบหาสโมสรใหม่ได้แล้ว แต่โบกาเด้ไม่ย้ายทีมครับ เพราะเอาเข้าจริงตอนนั้นไม่มีทีมไหนกล้าจ่ายค่าเหนื่อยระดับ สี่หมื่น ปอนด์ให้กับนักเตะคนนี้ ส่วนทีมที่พอจะจ่ายไหวก็มีขุมกำลังในแนวรับครบถ้วนอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะซื้อโบกาเด้ไปเป็นภาระค่าเหนื่อยเพิ่มทำไมเชลซีถึงกับเริ่มเอาโบกาเด้ไปเร่เสนอให้ทีมอื่นยืมตัวแต่มีข้อเสนอว่าต้องจ่ายค่าเหนื่อยแทนเชลซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลก็คือไม่มีใครเอาด้วยครับ เชลซีเหลืออดสุดขีดถึงขั้นขอเจรจาจ่ายเงินบางส่วนเพื่อยกเลิกสัญญาสามปีที่เหลือ ผลคือโบกาเด้ปฏิเสธเพราะถ้าเขาอยู่จนครบสัญญาสี่ปีเขาจะได้ค่าเหนื่อยรวมแล้วเกือบสิบล้านปอนด์มีกินมีใช้ไปทั้งชาติช่วงนั้นสื่ออังกฤษและแฟนบอลวิจารณ์โบกาเด้กันอย่างหนัก คือด่าถึงขั้นด่าทุกวันจนโบกาเด้เองก็เหลืออดจนเคยตอบโต้สื่ออังกฤษว่าอย่างดุเดือดว่าทำไมผมต้องยอมทิ้งเงินนับสิบล้านที่ควรจะเป็นของผมด้วยล่ะตอนที่เซ็นสัญญากันเงินนี้ก็เป็นเงินของผมค่าเหนื่อยนี้ทั้งสโมสรและตัวผมก็ตกลงตรงกันทั้งสองฝ่าย ผมรู้ว่าผมจะย้ายไปเล่นที่อื่นแล้วได้เงินน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าคุณรู้เบื้องหลังชีวิตผมคุณจะเข้าใจว่าผมไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ๆผมโตมาแบบโคตรจนของเล่นสักชิ้นก็ไม่มีโลกทุกวันนี้มันคือเรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นถ้าคุณได้ค่าจ้างเยอะแบบผมคุณก็จะเอาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ แต่มีคนไม่เยอะหรอกที่จะได้เงินเยอะขนาดนี้และผมคือหนึ่งในคนที่โชคดีคนนั้น ผู้คนอาจจดจำผมว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ห่วยแตกที่สุดใน Premier League แต่ผมไม่แคร์ ฟังแล้วก็ยิ่งน่าโมโหนะครับไม่แปลกใจที่แฟนบอลเชลซีพร้อมใจกันมอบฉายาไอ้หน้าเงินให้กับวินสตันโบคาเด้ แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอหลังจากโบกาเด้แขวนสตั๊ดไปหลายปีเขาก็เปิดเผยผ่านหนังสือพิมพ์เดอะการ์เดียนเมื่อปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาเขาบอกว่าช่วงสามปีสุดท้ายกับเชลซีเขาแทบจะไม่ได้เตะบอลเลยจนกระทั่งหมดสัญญาในปี สองพันสี่ จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเพื่อนร่วมทีมเชลซียุคนั้นมีใครบ้างและการที่สโมสรเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมเพียงไม่กี่วันหลังจากเขาย้ายมามันทำให้สถานการณ์ของเขาและเชลซีเปลี่ยนไปในทันทีรานิเอรี่เคยสัญญาว่าจะให้เขาลงเล่นบ้างแต่ก็แค่สัญญาปากเปล่าจนกระทั่งเชลซีเริ่มบีบให้เขาย้ายไปร่วมทีมอื่นแบบยืมตัวเขาก็เสนอกับสโมสรว่าจะยอมลดค่าเหนื่อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้การยืมตัวง่ายขึ้นแต่เชลซีก็ไม่ยอมเจรจาเรื่องนี้กับเขา โบกาเด้ติดแงกอยู่ในสนามซ้อมของทีมสำรองแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอยากลงเล่นก็ไม่ได้เล่นอยากย้ายก็ไม่รู้จะย้ายไปไหนเขาต้องซ้อมหนักเหมือนเดิมเพราะถ้าวันหนึ่งโอกาสมาเขาก็ต้องพร้อมช่วยทีมได้ทันทีหรือถ้ามีสโมสรอื่นพร้อมดึงตัวเขาไปร่วมทีมเขาก็ต้องฟิตพร้อมลงเล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้ครับว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆคือวินสตันโบกาเด้อยู่ยงกับเชลซีจนครบสัญญาสี่ปีพร้อมทั้งถูกตราหน้าจากทุกคนว่าเป็นไอ้หน้าเงินส่วนแฟนบอลก็จดจำเขาในฐานะการซื้อตัวที่ห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเชลซี และนั่นคือเรื่องราวของวินสตันโบกาเด้ถ้าฟังแล้วถูกใจอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับและก่อนจบคลิปนี้ขออวยพรทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ